เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าคำว่าอบายมุขกับมนุษยชาตินั้นเป็นของคู่กันมาแต่ครั้งโบราณกาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสังคมไทย สังคมที่ผู้คนในสังคมนั้นกล้าได้กล้าเสียรักสนุกสนาน ดังนั้นสถานบันเทิงเริงรมย์และแหล่งอบายมุขจึงเป็นของคู่สังคมไทยมาช้านาน และก็คงปฏิเสธไม่ได้อีกเช่นกันว่า ครั้งหนึ่งของสังคมไทย ม้า มวย หวย บ่อน ซ่อง อบายมุขเถื่อนทั้งหลายนั้นเคยเฟื่องฟู มีบ้างส่วนน้อยที่เป็นสถานการพนันที่ถูกกฎหมาย อย่างเช่น สนามม้าหรือสนามมวย แต่ที่เหลือนั้นล้วนเป็นสถานการพนันผิดกฎหมายหรือคาสิโนเถื่อนทั้งสิ้น และครั้งหนึ่งของสังคมไทยนั้น เราก็ต้องยอมรับกันว่าสถานคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย หรือบ่อนเถื่อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนั้นก็คือบ่อนพัฒนาการนั่นเอง ยุทธการลบคมเจ้าพ่อล้างบางบ่อนพัฒนาการจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลาเที่ยงคืน 30 นาที ล่วงเข้าสู่วันที่ 10 กันยายน 2526 พลตำรวจเอกณรงค์มหานนท์ อธิบดีกรมตำรวจ พร้อมด้วยพลตำรวจโทสุทัศน์สุขุมวาท รองอธิบดีกรมตำรวจ พลตำรวจโทเสน่ห์สิทธิพันธ์ รักษาการรองอธิบดีกรมตำรวจ พลตำรวจตรีกุศลนาคศรีชุ่ม ผู้บังคับการกองปราบปราม พลตำรวจตรีนิยมกาญจนวัฒน์ ผู้ช่วยผู้บัญชาการสอบสวนกลาง พลตำรวจตรีแสวงธีรสวัสดิ์ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล และพันตำรวจเอกณรงค์วิทย์ไทยทอง ผู้กำกับการ2กองปราบปราม พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกประมาณ 150 นาย ได้ยกกำลังไปล้อมจับบ่อนการพนันขนาดใหญ่ในกรุงเทพมหานคร ที่บ้านเลขที่ 97 ซอยสวนหลวง ถนนพัฒนาการแขวงสวนหลวงเขตพระโขนง บ้านดังกล่าวนั้นรู้กันดีว่าเป็นบ้านของนายวัฒนา อัศวเหม สสสมุทรปราการ พรรคชาติไทย โดยบ้านหลังดังกล่าวนั้นมีเนื้อที่ประมาณ 30 ไร่ อาณาบริเวณติดกับคลองแสนแสบ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้แบ่งกำลังกันออกเป็น 3 สาย โดยสายแรกนั้นปลอมตัวเป็นคนหาปลาโผล่หัวลอยคออยู่ริมคลองแสนแสบ ค่อยๆลอยตัวเข้าไปจนเข้าสู่เป้าหมายได้ จากนั้นเจ้าหน้าที่ที่เหลือจึงบุกเข้าไปทางด้านประตูด้านหน้า ปรากฏว่าบ้านหลังดังกล่าวนั้นมีเนื้อที่กว้างใหญ่ไพศาลเหมือนอาณาจักรใหญ่น้อย มีเรือนหลังต่างๆปลูกอยู่หลายหลัง มีทีวีวงจรปิดลายล้อมบริเวณบ้านเพื่อสังเกตความเคลื่อนไหวจากภายนอก หลังจากที่เจ้าหน้าที่จู่โจมเข้าไปในบ้านได้แล้วก็พบนักพนันทั้งชายหญิงมากมาย ทันทีที่นักพนันเหล่านั้นเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกทลายเข้ามาในบ้านได้ ก็ได้หลบหนีวิ่งกันอลหม่าน แต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจต้อนจับได้ถึง 250 คน เป็นชาย 147 คน เป็นหญิง 103 คน ด้านหลังด้านซ้ายสุดของบ้านซึ่งติดกับริมคลองแสนแสบเป็นอาคารใหญ่3ชั้นมีประตูลับมากมายเพื่อใช้ในการหลบหนีเวลาที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมมีห้องต่างๆหลายสิบห้องโดยชั้นล่างเป็นโรงครัวสามารถทำอาหารเลี้ยงคนได้เป็นร้อยถัดมาเป็นห้องอาหารซึ่งมีขนาดใหญ่มากจากนั้นจึงเป็นห้องพักผ่อนติดแอร์เย็นฉ่ำมีวิดีโอเปิดอยู่ตลอดเวลาแล้วจึงถึงห้องที่เล่นการพนันหรือห้องคาสิโนซึ่งมีโต๊ะบาคาร่าห้องเล่น slot machine ห้องเล่นกำถั่วส่วนชั้น2นั้นเป็นห้องบาคาร่าเช่นกันแต่มีไว้สำหรับระดับ VIP ทุกห้องนั้นติดแอร์ปูพรมอย่างดีมีประตูลับเพื่อหนีลงทางด้านหลังออกทางคลองแสนแสบที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกลุยน้ำไปดักไว้กว่าจะได้ยอดนักพนันทั้งหมดนั้นก็ต้องเสียเวลาหลายชั่วโมงเลยทีเดียว พลตำรวจเอกณรงค์มหานนท์อธิบดีกรมตำรวจจึงได้สั่งให้เจ้าหน้าที่เคลียร์พื้นที่ทั้งหมดก่อนจะพบว่ามีนักพนันซุกตัวหลบอยู่ตามชั้นต่างๆอีกมากมายจากการตรวจค้นตามห้องต่างๆพบชิปตั้งแต่ราคา50 บาทถึง 50,000 บาทจำนวนมากเป็นลังๆค้นตามตัวนักพนันทั้งหมดที่มีนั้นได้ปืน8กระบอกเป็นปืนขนาด.357 1กระบอกขนาด.45 1กระบอกขนาด.385กระบอกและขนาด9 มม.อีก1กระบอกกระสุนปืนลูกซองอีก4นัดนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้พบห้องทีวีวงจรปิดควบคุมการสื่อสารซึ่งซุกซ่อนอยู่ภายในบ้านอีกด้วย จากการตรวจค้นนั้นเจ้าหน้าที่ยังพบอาวุธสงครามในบ้านเป็นปืนอากาพร้อมกระสุน48นัดยังมีวิทยุรับส่งยี่ห้อโตไก่และไอคอมเครื่องรับส่งวิทยุทางไกล single sideband 5เครื่องพร้อมเสาเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายบุญหาพันลึกอายุ25ปีซึ่งเป็นช่างไฟฟ้าประจำบ้านเอาไว้ได้นอกจากนั้นยังได้ค้นพบปืนยาวอีก4กระบอกและปืนพกสั้นอีก7กระบอกโดยมีนายสมชายศรีสงวนกุลซึ่งรู้กันว่าเป็นมือขวาของนายวัฒนาอัศวเหมยอมรับว่าเป็นเจ้าของปืนดังกล่าวทั้งหมด สำหรับตัวนายวัฒนาอัศวเหมเจ้าของบ้านซึ่งสถานที่บ้านนั้นเป็นบ่อนอิทธิพลมีชื่อเสียงโด่งดังคับประเทศรู้จักกันทั่วไปในนามบ่อนพัฒนาการซึ่งเชื่อกันว่าเป็นบ่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่กล้าเข้าไปแตะต้องเพราะเกรงกลัวอิทธิพลได้ปรากฏตัวออกมาเมื่อเวลา 6:30 น.ในชุดซาฟารีสีขาวลายทางดำนายวัฒนาปรากฏตัวที่เรือนพักด้านหน้าก่อนจะออกมายืนพูดคุยกับพลตำรวจเอกณรงค์มหานนท์อธิบดีกรมตำรวจอย่างไม่สะทกสะท้านว่าตนไม่ได้หลบหนีไปไหนขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าทลายบ่อนตนได้นอนอยู่ในบ้านอีกหลังหนึ่งและนายวัฒนาก็อธิบายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่าเรือนแต่ละหลังใช้ทำอะไรบ้าง ส่วนบ้านที่ใช้เป็นบ่อนการพนันนั้นนายเปรมศักดิ์พรหมบุตรอายุ35ปีรับกับเจ้าหน้าที่ว่าตนเป็นเจ้าบ้านและเป็นเจ้ามือเล่นการพนันโดยอ้างว่าได้เช่าบ้านหลังดังกล่าวมาจากนายสมชายศรีสงวนกุลมือขวาของนายวัฒนาในอัตราเดือนละ 15,000 บาทพร้อมทั้งโชว์สัญญาเช่าบ้านหลังดังกล่าวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดู เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาตรวจสอบรายชื่อผู้ต้องหาหลายคน บางรายชื่อไม่มีเอกสารหลักฐานประกอบ จึงต้องให้เซ็นชื่อไว้แต่ละวงพนัน ซึ่งมีทั้งวงถั่ว ไพ่สิบแต้ม บาคาร่า และอีกจำนวนหนึ่งที่แยกย้ายกันไปสอบสวนในระบบรักษาความปลอดภัยในบ่อน ซึ่งปรากฏว่ามีพนักงานรักษาความปลอดภัย ซึ่งปกติแล้วจะใช้ปืนเป็นอาวุธรวมทั้งสิ้น 11 คน ส่วนที่ด้านหน้าก่อนที่นักพนันจะเข้าถึงบ่อนพัฒนาการนั้น ต้องจอดรถยนต์ส่วนตัวไว้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งไม่ห่างจากบ่อนมากนัก จากนั้นจะมีคนในบ่อนออกไปตรวจสอบ แล้วรับขึ้นรถตู้เดินทางเข้ามาที่บ้าน กระทั่งเวลา 10 นาฬิกา การทำบันทึกการจับกลุ่มจึงเรียบร้อย เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเตรียมขอรถเมล์และรถโดยสาร2แถวมารวมทั้งหมดเป็น 6 คัน จึงได้ขนนักพนันเหล่านั้นขึ้นรถ โดยมีรถตำรวจกองปราบวิ่งนำหน้าขบวน เปิดหวอขอทางเสียงลั่นมาจนถึงหน้ากองปราบ3ยอดเมื่อเวลา 11:35 นาที โดยก่อนหน้านั้นเล็กน้อยพลตำรวจเอกณรงค์มหานนท์พลตำรวจโทสุทัศน์สุขุมวาทพลตำรวจโทเสน่ห์สิทธิพันธ์ได้เดินทางมาถึงก่อนจะขึ้นไปประชุมพนักงานสอบสวน ซึ่งเรียกตัวมาจากสน.ต่างๆหลายสน.ในเขตกองบังคับการตำรวจนครบาลใต้เพื่อให้ร่วมสอบสวนผู้ต้องหา เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนเรียงแถวตั้งแต่หน้าประตูทางเข้ากองปราบโดยปล่อยผู้ต้องหาชุดละ5คนเดินลงจากรถเข้าไปรวมตัวในสโมสรเก่าซึ่งเป็นร้านอาหารกว้างประมาณ10เมตรยาวประมาณ30เมตรท่าทีของผู้ต้องหาบางคนนั้นอายกล้องอายช่างภาพซึ่งมีจำนวนมากแต่บางคนก็ทำท่าทีสดชื่นสีหน้ารื่นเริง แต่เมื่อต้องเข้าไปรวมตัวกันอยู่ในที่แออัดไม่มีพัดลมไม่มีห้องน้ำชั่วครู่อากาศก็ร้อนอบอ้าวผู้ต้องหาหลายคนจึงมีสีหน้าเหนื่อยหน่ายบรรยากาศทั่วไปเต็มไปด้วยความวุ่นวายสับสน เวลา 12:30 น.พลตำรวจเอกณรงค์พร้อมด้วยคณะนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่และทีมพิชิตบ่อนพัฒนาการจึงเชิญผู้สื่อข่าวไปชี้แจงรายละเอียดการจับกลุ่มที่ห้องประชุมกองกำกับการ2โดยอธิบดีกรมตำรวจเริ่มต้นด้วยคำว่าการจับบ่อนที่พัฒนาการครั้งนี้เป็นการจับบ่อนการพนันที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนับตั้งแต่เคยมีการจับกุมกันมาส่วนบ่อนในท้องที่อื่นๆนั้นก็จัดว่าไม่เล็กมีการได้เสียกันคืนหนึ่งเป็นเรือนล้านทั้งสิ้น เราทราบว่าที่นี่เล่นกันมานานแล้วแล้วก็พยายามอย่างยิ่งที่จะเข้าไปจับกลุ่มแต่เจ้าของบ่อนก็ระมัดระวังและรอบคอบมากมีด่านตรวจสอบหลายชั้นยิ่งกว่านั้นยังมีระบบสื่อสารมีศูนย์ทีวีวงจรปิดถึง8เครื่องตามจุดสำคัญยากที่เจ้าหน้าที่จะเข้าถึงเพราะทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่เคลื่อนไหวเขาก็จะรู้ตัวก่อนด้วยการดักฟังข่ายวิทยุ พลตำรวจเอกณรงค์อธิบดีกรมตำรวจยังกล่าวต่อว่าก่อนเริ่มการจับกลุ่มตัวท่านเองพร้อมด้วยพลตำรวจโทสุทัศน์สุขุมวาทพลตำรวจโทเสน่ห์สิทธิพันธ์พลตำรวจตรีนิยมกาญจนวัฒน์พลตำรวจตรีกุศลนาคศรีชุ่มผู้บังคับการกองปราบและหัวหน้าชุดปฏิบัติการจับกลุ่มก็คือพันตำรวจเอกณรงค์วิทย์ไทยทองผู้กำกับการ2กองปราบปรามได้ประชุมวางแผนอย่างจริงจังจากข้อมูลที่ได้รับมาที่ประชุมลงมติว่าต้องจับกลุ่มให้ได้ ลักษณะบ้านของนายวัฒนาสวเหมนั้นมีพื้นที่กว่า 30 ไร่ มีบ้านปลูกอยู่ในนั้นกว่า 10 หลัง แต่เมื่อมีการจับกุมแล้วแม้เรารู้ว่าเจ้าของบ้านคือนายวัฒนา แต่กลับมีนายเปรมศักดิ์พรหมบุตรรับเป็นเจ้าของบ้านโดยอ้างว่าเช่าต่อมาจากนายวัฒนาก่อนจะมาตั้งเปิดเป็นบ่อน ขณะจับกุมนั้นนายวัฒนาไม่อยู่ในพื้นที่แต่ไปอยู่อีกเรือนหลังหนึ่ง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีหลักฐานว่านายวัฒนามีส่วนร่วมรู้เห็นหรือได้รับผลประโยชน์จากการนี้หรือไม่ ซึ่งจะได้สอบสวนหาหลักฐานและข้อเท็จจริงให้กระจ่างชัดต่อไป สำหรับอาวุธปืนที่ยึดได้จากบ่อนพัฒนาการนั้น จะต้องแยกสอบสวนอีกคดีหนึ่งต่างหาก ถ้าหลักฐานบ่งชัดว่าเป็นของใครใครครอบครอง จะดำเนินคดีกับผู้นั้นตามความผิด รวมทั้งอาวุธปืนสงคราม ที่ร้ายแรงอย่างเช่นปืนอากานั้นก็ต้องสอบสวนไปตามหลักฐานที่พบ อธิบดีกรมตำรวจยังยอมรับว่าการจับกุมบ่อนพัฒนาการครั้งนี้มีความเสี่ยงสูงมาก แต่เมื่อสำเร็จลงเป็นที่น่าพอใจ การปราบบ่อนพนันจะต้องมีต่อไป ส่วนเบื้องหลังการจับกุมบ่อนคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแห่งนี้นั้นนายตำรวจระดับผู้นำชุดปฏิบัติการเปิดเผยว่ามีการวางแผนอยู่เป็นเวลานาน มีการส่งสายเข้าไปในรูปของนักพนัน มีการตรวจสอบหาจุดอ่อนจุดแข็ง ดูเครื่องมือเครื่องไม้โดยเฉพาะวิทยุสื่อสารที่ใช้ในบ่อน กำลังคน ยามรักษาการ เวลาเล่นเวลาเลิก ก่อนปฏิบัติการนั้น เราสายสืบได้เดินทางไปดูเหตุการณ์ล่วงหน้าก่อนและให้สัญญาณมาว่าทุกอย่างดำเนินไปตามแผน และข่าวดังกล่าวศูนย์บัญชาการซึ่งตั้งอยู่หน้าบ่อนก็ได้รับทราบ จากนั้นชุดปฏิบัติการ 30 คน ซึ่งผ่านการอบรมชุดต่อต้านป้องกันและปราบปรามความไม่สงบ ก็ได้รับคำสั่งให้จู่โจมเข้าไป เราต้องพรางตัวเองลอยคอเข้าไป อาศัยน้ำท่วมเป็นที่กำบังตัวเอง แต่ก่อนเส้นทางที่เราจะเข้าไปต้องเจอเรือด่วนจากริมคลองพระโขนงมาเป็นยามระวังเหตุ แต่คราวนี้บังเอิญว่าเรือไม่มีเลยเป็นจุดอ่อนที่เราเจาะเข้าไปได้ พอเราลอยคอเข้าไป ตอนนั้นน่ะสิ่งที่เรากลัวคือปลิงในน้ำเพราะแช่กันเป็นชั่วโมง แต่เราก็ผ่านการฝึกกันเป็นอย่างดี ใครทำอะไรจุดไหนเรารู้หมด ด้านขวัญกำลังใจเราก็ดีเยี่ยม วิทยุเรารู้เขาดักฟังข่ายอะไรและไม่ได้ฟังข่ายอะไร แต่เราก็ไม่ได้ใช้วิทยุ เราใช้ไฟเราใช้เสียงนก เมื่อเข้าไปถึงเป้าหมายแล้วชุดสนับสนุนอีก 80 คนก็เสริมเข้าไป งานของเราจึงได้ผลเกิน 100% นายตำรวจคนเดียวกันยังกล่าวอีกด้วยว่าข้อพิสูจน์ของผลงานก็คือ ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้ายึดสถานที่และควบคุมตัวนักเลงพนันไว้ได้ทั้งหมดแล้ว ฝ่ายเจ้าของบ่อนยังไม่ทราบเรื่องทั่วถึงเลย เพราะปรากฏว่าขณะนั้นยังมีรถตู้บรรทุกนักพนันเข้ามาเล่นอีกกว่า 20 คน และคนเหล่านั้นก็เลยต้องถูกจับทันทีที่เข้ามา ส่วนเบื้องหลังที่แท้จริงนั้นก่อนที่บ่อนคาสิโนพัฒนาการจะถูกทลายลง ตามรายงานกล่าวว่ามีคำขาดของผู้ใหญ่ระดับสูงในประเทศผู้หนึ่ง สั่งการด้วยคำสั่งสั้นๆว่า คุณต้องจับกลุ่มให้ได้ใน 3 วัน ทุกอย่างผมรับผิดชอบเอง มีรายงานแจ้งว่าในบันทึกการจับกลุ่มคดีบ่อนการพนันระดับคาสิโนใหญ่ที่สุดในประเทศครั้งนี้ถือเป็นประวัติศาสตร์การจับกลุ่มในวงการตำรวจไทยเลยก็ว่าได้เพราะปรากฏว่ามีชื่อของพลตำรวจเอกณรงค์มหานนท์อธิบดีกรมตำรวจพลตำรวจโทสุทัศน์สุขุมวาทรองอธิบดีกรมตำรวจฝ่ายปราบปรามพลตำรวจโทเสน่ห์สิทธิพันธ์รักษาการรองอธิบดีกรมตำรวจฝ่ายบริหารเซ็นชื่อร่วมด้วยในฐานะผู้ร่วมจับกลุ่มอย่างแท้จริง และการสอบสวนได้มีคำสั่งลงไปถึงพันตำรวจเอกสมพงษ์บุญธรรมหัวหน้าชุดสอบสวนให้สอบสวนไปให้ถึงว่านายวัฒนาอัศวเหมบ้านใหญ่สมุทรปราการนั้นเกี่ยวข้องกับบ่อนคาสิโนด้วยแค่ไหนและมีความเกี่ยวข้องกับอาวุธสงครามที่ยึดได้จำนวนมากนั้นอย่างไรบ้างทางด้านพันตำรวจเอกสมพงษ์บุญธรรมผู้กำกับการ1กองปราบปรามชี้แจงเมื่อเวลา 19:45 น.ว่าได้สอบสวนผู้ต้องหาไปแล้วทั้งสิ้น203คนจากจำนวนทั้งหมดที่แยกแยะไว้แล้ว247คนผู้ต้องหาที่สอบไปแล้วนี้แบ่งไปเล่นพนันไพ่10แต้ม41คนเล่นบาคาร่า17คนและกำถั่ว145คน การสอบสวนจะมีไปเรื่อยๆจนกว่าจะแล้วเสร็จโดยใช้พนักงานสอบสวนทั้งสิ้น30คนจากกองกำกับการ1กองปราบปราม20คนและจากสถานีตำรวจนครบาลในเขตกองบังคับการตำรวจนครบาลใต้อีก10คน หัวหน้าพนักงานสอบสวนยังกล่าวต่อไปว่าคดีนี้พนักงานสอบสวนมีสิทธิ์ขังไว้นับแต่เวลาที่จับกลุ่มรวม72ชั่วโมงซึ่งก็สิ้นสุดเอาเมื่อเวลา 1 นาฬิกาวันจันทร์ที่จะมาถึงนี้ส่วนการยื่นขอประกันตัวนั้นขณะนี้ยังไม่มีใครขอคาดว่าคงไม่มีใครเสนอขอประกันเพราะแค่วันจันทร์นี้ก็คงนำผู้ต้องหาทั้งหมดส่งฟ้องศาลได้แล้วส่วนนายเปรมศักดิ์เจ้าบ้านซึ่งรับว่าเช่ามาจากนายวัฒนานั้นได้ให้การว่าแท้ที่จริงเช่ามาจากคนของนายวัฒนาอีกทีหนึ่งโดยเช่าตั้งแต่วันที่1มกราคมในราคาเดือนละ 15,000 บาทและนำไปให้เช่าต่อเปิดเป็นบ่อนถั่วในราคาเดือนละ 20,000 บาทส่วนไพ่10แต้มและบาคาร่านั้นมีข้อแลกเปลี่ยนคิดกันเป็นขอนเมื่อลงเขาเจ้าบ้านได้ 5% แล้วเมื่อเล่นเสร็จแล้วมีกำไรจะได้แบ่งอีก 5% บ่อนคาสิโนแห่งนี้นั้นเคยมีเรื่องอื้อฉาวเป็นข่าวติดต่อกันยาวนานในหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อพัวพันไปถึงคดีฆาตกรรมนายกำธรราชโรจน์อดีตสสปัตตานีซึ่งตามแนวทางการสืบสวนนั้นพบว่านายกำธรเข้าไปเล่นพนันในบ่อนแห่งนี้ก่อนจะออกไปพร้อมกับผู้หญิงในคืนวันที่ 29 กรกฎาคม 2524 ในเวลาต่อมามีผู้พบศพนายกำธรที่ริมถนนธนบุรีปากท่อท้องที่ตำบลบางกระเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครและนับเวลาที่บ่อนพนันแห่งนี้เปิดตัวต่อสาธารณชนอย่างยิ่งใหญ่จากคดีของสสกำธรเมื่อ2ปีที่แล้วนั้นรวมมาถึงวันนี้เป็นเวลาได้ 25 เดือนเต็มการจับกุมจึงได้มีขึ้น 12 กันยายนนายวัฒนา อัศวเหมสสสมุทรปราการได้แถลงข่าวที่รัฐสภาถึงเรื่องที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าทลายบ่อนในบ้านว่าการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจโดยการนำของอธิบดีกรมตำรวจพลตำรวจเอกณรงค์มหานนท์ได้เข้าจับกลุ่มการเล่นพนันในบ้านตนเองนั้นรู้สึกดีใจไม่ได้เสียใจอะไรเลยจะได้กระจ่างเสียทีว่าอะไรเป็นอะไรพอพูดกันเสมอว่านายวัฒนาตั้งบ่อนซึ่งเป็นสิ่งหนักอกหนักใจมานานแล้วจนเมื่อตำรวจและสื่อมวลชนไปเห็นวันที่ตำรวจบุกจับนั้นก็ปรากฏตามข้อเท็จจริง ว่ามีการเล่นการพนันจริงแต่ไม่ได้เล่นอยู่ในบ้านของตนเองแต่เล่นอยู่นอกบ้านแต่เป็นบ้านที่ติดต่อกันเพราะบ้านที่ตนเองอยู่นั้นบ้านเลขที่97แต่บ้านที่ตำรวจเข้าไปจับนั้นเลขที่96นายวัฒนากล่าวด้วยว่าในคืนที่ตำรวจเข้าไปนั้นข้อเท็จจริงตำรวจเข้าบ้านของตนเองไม่ได้แต่ตำรวจได้เข้าไปทางบ้านเช่าโดยทำตัวเป็นมนุษย์กบบางเป็นคนขับรถบางแต่งกายคล้ายโจรมีผ้าโพกหัวบุกเข้าไป เวลานั้นผมเองอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการมีเด็กโทรศัพท์ไปบอกจึงได้มาที่บ้านแล้วเปิดประตูให้ตำรวจเข้าไปซึ่งเวลานั้นเป็นเวลาประมาณ 2:00 นทั้งนี้ก็เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ บ่อนที่มีการเล่นกันก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่ามีคนเช่าและในบริเวณบ้านนั้นก็มีบ้านอยู่เป็น10หลังที่ให้เช่าส่วนบ้านที่เล่นการพนันนั้นผมเองก็รู้ว่ามีการเล่นก็ได้ตักเตือนไปแล้วหลายครั้งว่าทางการเขาเอาจริงเอาจังให้เลิกซะ นายวัฒนากล่าวด้วยว่าที่ว่าบ่อนที่ตำรวจเข้าจับนี้เป็นบ่อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนั้นที่จริงแล้วเมื่อตำรวจเข้าไปจับมีคนไม่มากเมื่อตัวเองเปิดบ้านให้เข้าตำรวจก็เอาแม่ครัวคนใช้คนงานซึ่งไม่เกี่ยวข้องกวาดไปหมดและคนที่ถูกจับที่ยอมรับสารภาพก็เพราะไม่ต้องการให้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตรับสารภาพส่งฟ้องศาลก็เกมแล้ว เกี่ยวกับบ้านของตนนั้นนายวัฒนากล่าวว่าที่สร้างบ้านหลังใหญ่โตเพราะตนเองเป็นนักการเมืองต้องจัดที่ไว้สำหรับการประชุมพรรคมีสำนักงานมีบ้านพักและมีโครงการที่จะเปิดเป็นภัตตาคารเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็นับเป็นสิ่งดีไม่ต้องโฆษณามากจะได้เป็นที่รู้จักกันไปทั่วนายวัฒนากล่าวย้ำด้วยว่าดีใจที่ตำรวจเข้าไปจะได้ทำความบริสุทธิ์ให้กับตนเองให้ทุกคนรู้ว่าตั้งบ่อนหรือไม่ได้ตั้งการตั้งบ่อนของบ้านที่ให้เช่านี้ตนเองก็รู้แต่ก็เห็นว่าคนที่โกงภาษีค้าของเถื่อนค้าฝิ่นเฮโรอีนเป็นพวกที่มีความผิดร้ายแรงกว่าที่น่าดำเนินการให้เด็ดขาดกว่าทางอธิบดีกรมตำรวจเองก็บอกว่าบ่อนการพนันในกรุงเทพนั้นมีเป็นร้อยแห่งเมื่อมีลักษณะเช่นนี้อะไรก็แล้วแต่คนที่เขามาเช่าบ้านตนอยู่เพื่อตั้งบ่อนเขาก็อยากทำให้ถูกต้องรัฐบาลน่าจะอนุญาตให้เขาทำถูกต้องตามกฎหมายเหมือนการตั้งทรัสต์ซึ่งทรัสต์เถื่อนเขาก็มีเงินเขาก็อยากตั้งให้ถูกต้องแต่รัฐบาลก็ไปจำกัดเขาเลยต้องตั้งเถื่อนๆนอกจากนี้นายวัฒนายังกล่าวอีกว่าที่เข้าไปในบ้านเห็นมีเครื่องมือสื่อสารนั้นตนเองก็เห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาเด็กๆต่างประเทศเช่นประเทศญี่ปุ่นเขาก็มีไว้เป็นของเล่นทั้งนั้นเราก็มีเอาไว้เล่นๆไม่ใช่เอาไว้ดักฟังใครส่วนวิทยุแบบ single sideband นั้นก็เพราะว่ามีเรือประมงอยู่20กว่าลำเลยมีไว้เพื่อติดต่อส่วนทีวีวงจรปิดก็เป็นเรื่องธรรมดาบริษัทห้างร้านต่างๆเขาก็มีแต่ที่บ้านนี้เนื้อที่20กว่าไร่เคยถูกโจรปล้นมาแล้วก็เลยต้องติดทีวีวงจรปิดเพื่อให้คนในบ้านคอยเฝ้าดูรอบๆบ้านและที่ว่าเมื่อตำรวจเข้าไปในบ้านมีการต่อต้านนั้นก็ไม่เป็นความจริงเพราะเมื่อตนเองไปถึงก็สั่งให้เปิดบ้านเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจส่วนตำรวจที่มาทางน้ำแล้วพังบ้านเข้ามานั้นก็ไม่ใช่บ้านของตนเองเป็นบ้านคนอื่นเขา นายวัฒนากล่าวด้วยว่าขอชมเชยอธิบดีกรมตำรวจเพราะท่านทำทุกอย่างตามขั้นตอนด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมแต่ก็มีตำรวจบางคนเข้าไปแบบโจรไปยื้อแย่งหยิบข้าวของไป ผู้สื่อข่าวถามถึงอาวุธสงครามปืนอากานายวัฒนาตอบว่าที่บ้านนั้นมียุ้งสำหรับเก็บของที่ไม่ได้ใช้ในตอนที่เข้าไปนั้นมีตำรวจ20กว่าคนวิ่งกรูเข้าไปที่ประตูยุ้งเอาขวานเอาเหล็กงัดอธิบดีกรมตำรวจได้สั่งให้หยุดแล้วขอกุญแจจากผู้รักษายุ้งแต่ก็ถูกตำรวจกักตัวไว้เป็นผู้ต้องหาเมื่อชักช้าเปิดไม่ได้ตนเองเลยอนุญาตให้พังประตูเข้าไปได้เมื่อเปิดประตูเข้าไปแล้วหิ้วปืนออกมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปืนของใครแล้วมาอยู่ได้อย่างไรส่วนปืนพกปืนลูกซองนั้นมีจริงเรามีทะเบียนได้รับอนุญาตถูกต้องมีอยู่ประมาณ50กระบอกที่จ่ายให้บริษัทในเครือเมื่อเราเอาใบอนุญาตมาแสดงตำรวจก็คืนปืนให้แต่ก็ยังจับเด็กในบ้านไปโดยกล่าวหาว่ามีกระสุนในครอบครองกว่า 1,000 นัด ก็ปืนตั้ง50กระบอกกระสุนก็ต้องมากเป็นธรรมดานายวัฒนายังย้ำอีกว่าอาวุธสงครามไม่รู้จริงๆว่าเป็นของใครเพราะตอนเข้านั้นคนมากมายตำรวจที่มาเกือบจะหมดนครบาลพอรู้ว่าอธิบดีกรมตำรวจมาก็รีบตามกันมาเอาหน้าใหญ่ ผู้สื่อข่าวถามว่าเป็นจริงไหมที่การตั้งบ่อนพัฒนาการต้องจ่ายค่าคุ้มครองให้ตำรวจนายวัฒนาตอบว่าตนเองไม่ได้ตั้งบ่อนก็เลยไม่ได้จ่ายค่าคุ้มครองมีแต่เห็นตำรวจท้องที่ทำงานหนักขึ้นปีใหม่เทศกาลทีก็เอาของขวัญไปให้ ผู้สื่อข่าวถามถึงอาวุธสงครามอีกว่าสงสัยว่าเป็นของใครนายวัฒนาตอบว่าต้องสอบถามเด็กๆดูก่อนและเท่าที่สอบถามดูเขาก็บอกว่าเมื่อเปิดเข้าไปก็เห็นวางอยู่หน้าทางเข้าเลยผู้สื่อข่าวถามว่าสงสัยมีคนอื่นเอามาวางไว้หรือไม่นายวัฒนาตอบว่าถ้าเราไม่มีมันก็ต้องเป็นของคนอื่นเอามาวางไว้แน่จากนั้นนายวัฒนายังกล่าวอีกด้วยว่าคนอย่างนายวัฒนาไม่จำเป็นต้องตั้งบ่อนหากินเพราะมีงานการทำอยู่เยอะแยะแต่ถ้าจะมาถามว่าชอบเล่นการพนันหรือเปล่าบอกได้เลยว่าชอบว่างก็เล่นคนอื่นก็เล่นและการที่ผมว่างมาเล่นมันผิดอะไรนักหนาเหรอ ผู้สื่อข่าวถามว่าเคยไปเล่นที่บ่อนนี้หรือไม่นายวัฒนาตอบว่าเวลาว่างก็กระโดดข้ามไปเล่นเลยที่ชอบเล่นก็บาคาร่าเพราะเล่นเป็นอยู่อย่างเดียวผู้สื่อข่าวถามว่าบ้านที่ให้เช่าเป็นบ่อนนี้ให้เช่ามากี่ปีแล้วนายวัฒนาตอบว่าตามสัญญาเช่านั้นต่ออายุทุกปีนี่ก็เพิ่งต่ออายุไปเพียงครั้งเดียวส่วนคนที่เช่าก็เป็นลูกน้องของตนเองชื่อว่านายเปรมศักดิ์พรหมบุตร นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังถามอีกว่าการทลายบ่อนในครั้งนี้คิดเป็นเรื่องการเมืองหรือไม่นายวัฒนาตอบว่าไม่น่าเกี่ยวกับการเมืองแต่น่าจะเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการเอาจริงเอาจังซึ่งผมเองก็เห็นดีด้วยเมื่อผู้สื่อข่าวถามนายวัฒนาว่าการที่ตำรวจบุกจับบ่อนครั้งนี้กระทบกระเทือนต่อทางพรรคชาติไทยหรือไม่นายวัฒนาตอบทันทีว่าก็ผมไม่ได้ตั้งบ่อนจะไปกระทบได้อย่างไรผู้สื่อข่าวถามว่ากระทบถึงภาพพจน์ส่วนตัวหรือไม่นายวัฒนาก็ตอบว่าอันนั้นน่ะกระทบแน่เลยต้องออกมาชี้แจงนี่ไง เขาได้มาสอบผมที่บ้านแล้วแล้วก็ไม่ได้เชิญไปสอบที่ไหนอีกเพราะผมว่าอยู่ในที่เกิดเหตุให้เขาสอบตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นนี่ก็คือการแสดงความบริสุทธิ์ใจของผม ผู้สื่อข่าวถามอีกว่าที่ว่ามีตำรวจไปหยิบฉวยข้าวของนั้นมีอะไรหายไปบ้างนายวัฒนาตอบว่าสำหรับตนเองนั้นมีกระเป๋าที่วางไว้บนโต๊ะในบ้านซึ่งในกระเป๋าที่หายไปมีปืนพกขนาด.38 1กระบอกเงินสดประมาณ 150,000 บาทและเช็คของลูกค้าประมาณ 140,000 บาทซึ่งก็ได้ให้อายัดเช็คไว้แล้ว ผู้สื่อข่าวถามว่าคิดว่าเป็นใครเอาไปนายวัฒนาตอบว่ามีคนเห็นว่าเป็นตำรวจเอาไปแต่ทางอธิบดีกรมตำรวจท่านก็ได้แสดงความบริสุทธิ์ใจโดยเรียกตำรวจทุกคนออกมาตั้งแถวให้ค้นรวมทั้งตัวอธิบดีเองก็ยอมให้ค้นนายวัฒนากล่าวว่าตนเองนั้นแม้จะเป็นฝ่ายเสียหายแต่ก็จะไม่ตอบโต้ในเรื่องนี้ ผู้สื่อข่าวถามว่าการจับบ่อนครั้งนี้กระทบถึงการหาเสียงไหมนายวัฒนาตอบว่าผมมีข่าวเรื่องบ่อนมาทุกยุคทุกสมัยแต่ชาวบ้านเขาไม่เชื่อเขารู้จักผมดีว่าคนอย่างผมไม่จำเป็นต้องมีอาชีพตั้งบ่อนหากินนอกจากนี้ในช่วงท้ายนายวัฒนายังกล่าวย้ำอีกด้วยว่าที่ผมพูดมาครั้งนี้ก็มาขอความเป็นธรรมถ้าผมไม่ดีขยี้ผมให้ตายไปเลยแต่ถ้าไม่จริงขอความเป็นธรรมด้วยผมเล่นไพ่ผมเล่นการพนันผมผิดเหรอที่คนอื่นตีกอล์ฟหลุมเป็นล้านนั่นการพนันหรือเปล่า ผู้สื่อข่าวถามอีกว่าเคยไปเล่นไพ่บ่อนอื่นบ้างหรือไม่นายวัฒนาตอบว่าเคยผู้สื่อข่าวถามว่ามีบ่อนที่ใหญ่กว่านี้ไหมนายวัฒนาตอบว่าเรื่องนี้ผมไม่ขอพูดทุกคนรู้ดีไม่ใช่ที่นี่หรอกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยผู้สื่อข่าวถามว่าเคยเห็นรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลเล่นด้วยบ้างหรือไม่นายวัฒนาตอบว่าเอาเป็นว่าผมขอพูดเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวผมแล้วกันผู้สื่อข่าวถามอีกว่านายแคล้วธนิกุลเจ้าพ่อนครบาลได้มาเช่าบ้านที่พัฒนาการนี้ด้วยหรือไม่นายวัฒนาตอบว่าเขาก็มายืมสถานที่อยู่บ่อยๆซึ่งก็ยืมทำเป็นที่แถลงข่าวการกุศลซึ่งก็ไม่ได้ว่าอะไร ในวันเดียวกันนั้นเองหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชหัวหน้าพรรคกิจสังคมได้เขียนข้อความประกาศให้เช่าบ้านของตัวเองลงในคอลัมน์ซอยสวนพลูหนังสือพิมพ์สยามรัฐแทนการเขียนบทความแสดงความคิดเห็นตามปกติโดยใช้หัวข้อตัวใหญ่ว่าประกาศให้เช่าบ้านมีข้อความแสดงรายละเอียดว่าบ้านไทยหลายหลังหลังละหลายห้องมีทางหนีทีไล่พร้อมเนื้อที่5ไร่เศษประกอบด้วยโทรทัศน์วงจรปิด50เครื่องวิทยุแรงสูงติดต่อได้ทั่วโลกมีดาวเทียมของตัวเองอาวุธสงครามตั้งแต่จรวดปตอปืนอากาปืนต่อสู้รถถังปืนกลชนิดต่างๆจำนวนมากรวมทั้งระเบิดมือระเบิดทำลายโต๊ะรูเล็ตโต๊ะบาคาร่าและโต๊ะการพนันรวมทั้งสิ้นประมาณ100โต๊ะ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเขียนรายละเอียดเกทับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการจับบ่อนพัฒนาการของสสพรรคชาติไทยซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านต่อไปอีกว่า นอกเหนือจากนั้นในบ้านยังมีตู้สล็อตไพ่ชนิดต่างๆชิปราคาตั้งแต่100ล้านบาทถึง50สตางค์นับไม่ถ้วนถั่วอีก10กระสอบพร้อมที่จะกำได้มีห้องโถงใหญ่ห้องปรับอากาศสำหรับ VIP มีวิดีโอเกมมีห้องอาบอบนวดพร้อมพนักงานบริการมีห้องฟังเพลงสเตอริโอรอบทิศทางมีบาร์ทันสมัยขายสุราทุกชนิดมีภัตตาคารขายอาหารไทยฝรั่งจีนญี่ปุ่นโดยพ่อครัวฝีมือดีจากแต่ละชาติมีสถานีอนามัยพร้อมด้วยบริการฉีดเฮโรอีนมีหน่วยบริการฟรีจ่ายเครื่องมือทำลายชีวิตเช่นเชือกมีดปืนและยาพิษสำหรับผู้เสียพนันหมดตัว หัวหน้าพรรคกิจสังคมยังขยับลูกเล่นต่อไปอีกว่าบ้านหลังดังกล่าวที่จะให้เช่านี้ตั้งอยู่เลขที่ 19 ซอยพระพินิจตรอกสวนพลูถนนสาทรใต้แขวงทุ่งมหาเมฆเขตยานนาวากรุงเทพมหานครใกล้ทางด่วนพิเศษเฉลิมมหานครเจ้าของบ้านต้องการให้เช่าในอัตราค่าเช่าเดือนละ 5 บาทเมื่อลงนามในสัญญาเช่าแล้วเจ้าของจะจ่ายเงินเดือนให้แก่ผู้เช่าเดือนละ 300,000 บาททั้งนี้โดยมีเงื่อนไขว่าเจ้าของบ้านจะต้องอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นด้วยผู้ใดสนใจโปรดติดต่อหม่อมราชวงศ์คลึกฤทธิ์ปราโมทได้ที่สภาผู้แทนราษฎรหรือที่อยู่ข้างบนนี้ หม่อมราชวงศ์คลึกฤทธิ์ยังทิ้งท้ายข้อเขียนด้วยหมายเหตุว่า 1. ไม่รับติดต่อจากนายหน้าหรือตำรวจ 2. ถ้าหากจะมีการจับกุมบ่อนการพนันในบริเวณบ้านนี้ในโอกาสต่อไปขอให้นายตำรวจชั้นสัญญาบัตรขัดกระบี่และสวมถุงมือมาด้วยเพื่อเจ้าของบ้านจะได้ตรวจแถวตามระเบียบ สำหรับปัญหาจากการตกค้างจากการจับกุมบ่อนการพนันที่พัฒนาการนั้นผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตำรวจตรีนิยมกาญจนาวัฒน์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้มีคำสั่งกำชับไปยังพันตำรวจเอกณรงค์วิทย์ไทยทองผู้กำกับการ2กองปราบปรามให้ดำเนินคดีในความผิดเกี่ยวกับเรื่องวิทยุรับส่งความผิดเกี่ยวกับอุปกรณ์การเล่นสล็อตแมชชีนซึ่งศุลกากรมีคำสั่งห้ามนำเข้าประเทศและความผิดเกี่ยวกับพรบสุราซึ่งพบว่ามีสุราจำนวนมากไม่ติดอากรสแตมป์และให้เน้นหนักเรื่องปืนอากาที่พบโดยให้หาตัวผู้รับผิดชอบให้ได้ 13:30 น.วันที่ 15 กันยายนกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองปราบปรามจำนวนกว่า 20 นายนำโดยพันตำรวจเอกณรงค์วิทย์ไทยทองผู้กำกับการ2กองปราบปรามพันตำรวจโทอมรินทร์เนียมสกุลรองผู้กำกับการ2กองปราบปรามได้เข้าทำการตรวจค้นบ้านเลขที่ 27/234 และบ้านเลขที่ 27/244 ซึ่งเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวรวมทั้งบ้านในละแวกใกล้เคียงอีกหลายหลังในบริเวณซอยต้นสนแยกซอยสวนหลวงถนนพัฒนาการแขวงสวนหลวงเขตพระโขนงห่างจากบ้านของสสวัฒนา อัศวเหมประมาณ 200 เมตร ในการตรวจค้นบรรดาบ้านเหล่านั้นพบตามประตูหน้าต่างบ้านดังกล่าวมีสติ๊กเกอร์ของหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งติดอยู่เมื่อค้นบ้านเลขที่ 27/244 พบชิปจำนวน2ลังใหญ่มูลค่านับล้านบาทและที่บริเวณหน้าบ้านเลขที่ 27/234 พบรถจักรยานยนต์ไม่มีหมายเลขทะเบียนและรถตู้นิสสันสีขาวมีแต่ป้ายวงกลมแต่ไม่มีทะเบียนเช่นกันเจ้าหน้าที่จึงยึดไว้เพื่อตรวจสอบเนื่องจากสงสัยว่าได้มาโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายนอกจากนั้นยังพบกล้องถ่ายทีวีวงจรปิดภายในบ้านอีก3ตัว ผู้สื่อข่าวถามพันตำรวจเอกณรงค์วิทย์ไทยทองผู้กำกับการ2กองปราบปรามถึงสาเหตุที่มาทำการตรวจค้นบรรดาบ้านดังกล่าวจึงได้รับคำชี้แจงว่าหลังจากทำการบุกทลายบ่อนพัฒนาการก็มีโทรศัพท์แจ้งจากพลเมืองดีว่ามีการเคลื่อนย้ายสิ่งของออกจากบ่อนมายังบ้านที่ว่าและในวันนี้ก็มีโทรศัพท์แจ้งมาอีกจึงได้ยกกำลังเข้าทำการตรวจค้น ทุกอย่างที่เราพบเป็นส่วนประกอบและอุปกรณ์ในการเล่นการพนันในวันนั้นทั้งสิ้นผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องปืนอากาได้ดำเนินการสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดไปถึงไหนจึงได้รับคำตอบว่า เรื่องนี้ต้องสอบให้ถึงตัวบุคคลตลอดจนที่เกิดเหตุต้องใช้ความรอบคอบต้องอาศัยเวลาตอนนี้ผลเป็นที่น่าพอใจแต่ยังเปิดเผยอะไรมากไม่ได้เพราะอาจเป็นแนวทางให้คนร้ายไหวตัวและทำลายหลักฐานได้เราทำต่อเนื่องกันมาตลอดตอนนี้อธิบดีกรมตำรวจได้แต่งตั้งให้ผมเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนเรื่องปืนและมีพันตำรวจโทชาตรีเรือนทิพย์รองผู้กำกับการ2กองปราบปรามร้อยตำรวจเอกภุชงค์ศรียาภัยร้อยตำรวจเอกอัศวินวิไลศิริเป็นพนักงานสอบสวน ในเวลาต่อมาพลตำรวจตรีนิยมกาญจนวัฒน์ผู้ช่วยผู้บัญชาการสอบสวนกลางพลตำรวจตรีกุศลนาคศรีชุมผู้บังคับการกองปราบปรามพันตำรวจเอกณรงค์วิทย์ไทยทองผู้กำกับการ2กองปราบปรามและพันตำรวจโทอมรินทร์เนียมสกุลรองผู้กำกับการ2กองปราบปรามได้เข้าพบพลตำรวจเอกณรงค์มหานนท์อธิบดีกรมตำรวจในห้องทำงานโดยเปิดเผยก่อนจะเข้าพบว่าเป็นการมารายงานผลการตรวจค้นบ้านที่ได้รับแจ้งมารวมทั้งนำของกลางให้อธิบดีกรมตำรวจได้ดูด้วย เรื่องนี้รับรองว่าเจ้าของบ้านต้องเชื่อมโยงกับบ่อนการพนันที่เราจับไปแน่นอนครับนายตำรวจนายหนึ่งกล่าว ในเวลาต่อมามีรายงานว่านายวีระมุสิกพงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้รวบรวมรายชื่อ 2,000 มาเฟียในประเทศไทยส่งให้พลโทหาญลีลานนท์เพื่อขจัดอิทธิพลมืด โดยในจำนวน 2,000 นั้นมีอยู่ 40 รายชื่อเป็นสสและนักการเมืองในปัจจุบันที่จัดว่าเป็นผู้มีอิทธิพลซึ่งเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวได้สอบถามกับพลตำรวจเอกณรงค์มหานนท์อธิบดีกรมตำรวจซึ่งอธิบดีกรมตำรวจได้ตอบว่ากรมตำรวจมีหน้าที่ต้องดำเนินการตามกฎหมายมีหน้าที่จับผู้กระทำความผิดที่แน่ชัดตำรวจดำเนินการแน่ขอให้ส่งมาเถอะเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ารู้สึกอย่างไรกับผู้มีอิทธิพลถึง 2,000 คนพลตำรวจเอกณรงค์มหานนท์อธิบดีกรมตำรวจกล่าวว่าไม่หนักใจถ้ามีหลักฐานก็จะดำเนินการไปตามกฎหมาย กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel